โอ้ มีผลิตภัณฑ์นะครับ มีดอกอัญชันด้วยนะครับเนี่ยนะครับ
ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาส่งมอบนะคะ มาส่งมอบผลิตภัณฑ์ให้กับวิสาหกิจนะคะ ที่ บ้านโศกนาคตำบลหินเหล็กไฟอำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะนะคะ ที่นี่เป็นกลุ่มรัฐวิสาหกิจค่ะ วันนี้มีอะไรบ้างที่เราส่งมอบก็จะมีเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะคะ รุ่น F5 ค่ะ ทั้งหมดวันนี้ก็จะทั้งหมด 3 เครื่องสำหรับกลุ่มนี้ในการเริ่มต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการ ขายนะคะ ก็จะมีเก้าอี้สแตนเลส นะคะ เก้าอี้สแตนเลสทั้งหมด 16 รายการ แล้วก็จะมีโต๊ะสแตนเลสแบบนี้นะคะ ทั้งหมด 5 ตัวนะคะ เก้าอี้สแตนเลส แล้วก็จะมีถังน้ำแข็ง ถังน้ำแข็งของกลุ่มนี้นะคะ ก็จะแตกต่างกันไปก็คือ
สั้นหลายมือนั่น
นะคะจะใช้ถังน้ำแข็งสแตนเลสที่ได้มาตรฐานนะคะ เป็นแบบโช้คเปิดมาแล้วก็กระเด้งเราไม่ต้องกลัวว่าจะกลับมาโขกหัวอีกนะคะนี่ค่ะ 60 ลิตรนะคะ พร้อมกับ ล้อเลื่อนนะคะ ซึ่งสามารถวาง อุปกรณ์ได้วางของได้เลยนะคะ สะอาดนะคะ เวลาเปิดมานะคะ ฝาเขาก็จะคาได้เลย เพราะว่าเป็นระบบโช้คตรงนี้นะคะ ถังน้ำแข็งทั้งหมด 5 ตัวนะคะ 5 ใบ ค่ะ แล้วก็ยังมีรถ อันนี้ก็เป็นแนวคิดนะคะของกลุ่มนะคะ ก็จะเป็นรถ food truck นะคะ ในรถ food truck นะคะ ก็จะมีเป็นเคาน์เตอร์นะคะ เคาน์เตอร์ในการวางในการขายเนี่ยค่ะ ก็จะเว้นระยะห่างด้วยนะคะ มีเคาน์เตอร์ตั้งเพื่อตั้งนะคะ ภายในเคาน์เตอร์ก็จะมีตู้สำหรับเก็บสินค้าได้ เห็นไหมคะ ประตูเปิดซ้ายขวาค่ะ สามารถเก็บได้เป็นสแตนเลสนะคะ เป็นสแตนเลส ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะคะ เคาน์เตอร์มีถังเก็บน้ำได้นะคะ มีอ่างล้าง สำหรับล้างอุปกรณ์ในการทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ มีก๊อกน้ำแล้วก็ติดตั้งระบบไฟฟ้าค่ะ ความกว้างขนาดความกว้างก็พอดีนะคะสำหรับ2คนในการทำงาน นะคะ ก็จะมีถังดักไขมันนะคะ มีตัวมอเตอร์ สำหรับดูดน้ำ ก็ถือว่า เรียบร้อยนะคะ มีปลั๊กสองด้านซ้ายขวา ตัวนี้ก็เอาไว้ตั้ง เครื่องคั้นเลยนะคะ ด้วยระบบไฟฟ้า ไม่ต้องกังวลว่า ไปไหนแล้วก็เอ๊ะเขาจะมีปลั๊กไหมนะคะ ติดตั้งระบบไฟในตัว รถยนต์เลยค่ะ ด้านบนเพดานรถยนต์ก็จะมีไฟนะคะส่องสว่าง สามารถขายในช่วงเย็นช่วงโพเพช่วงกลางคืนได้เลยนะคะ ระบบสายไฟจัดเก็บเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ยังมีรถที่สำหรับ ทำความเย็นเก็บอ้อยนะคะ ในการออกงาน ไม่ว่าจะออกงานนะคะ งานบุญงานบวชนะคะ งานสีดำนะคะ สามารถใช้บริการได้เลย ที่ผ่านมาก็คือบางทีส่วนใหญ่งานส่วนใหญ่ก็จะใช้ในเรื่องของน้ำอัดลมนะคะ ถ้าเกิดใครอยากเลี่ยงน้ำอัดลมนะคะ ติดต่อกลุ่มนี้ได้เลยนะคะ นี่ด้านนี้ก็จะเป็นรถที่จะสำหรับเก็บความเย็น เป็นรถเก็บความเย็น เก็บอ้อยที่ปอกแล้ว ฉะนั้นจะเห็นได้เน้นกลุ่มนี้จะเน้นในเรื่องของความสะอาดเป็นหลัก นี่ค่ะ เราก็ดูแลให้นะคะเผื่อกลุ่มไหนสนใจ อันนี้เป็นหม้อทอดไฟฟ้าค่ะ สามารถถ้าเราใช้หม้อทอดไฟฟ้าเราก็ตั้งบนนั้นได้เลย เพราะว่าเขาจะมีปลั๊กอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ท่านไหนสนใจติดต่อได้เลยนะคะ ทางเราก็จัดหาให้การสินค้าที่เราจัดหาเนี่ยจัดหาให้เหมาะสมกับ งานนั้นๆนะคะ ได้นะคะ ตามความต้องการตามงบประมาณที่มีให้ค่ะ เผื่อท่านไหนสนใจนะคะ กลุ่มไหนๆสนใจจับกลุ่มกันเพื่อที่จะประกอบอาชีพนะคะทำมาค้าขายขึ้น ติดต่อเราได้นะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0833855606 ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ